ไอ้หนุ่มทรงเช้งมันเซ็งจนท้อรักสาวทรงซ้อแม่น้องออนิว สวยปะ ไอ้อ๋องสวยปะ อ้าวนี่มึงถ่ายแล้วเหรอ พวกเราก็เป็นอย่างเงี้ยนะคือถ่ายก็ไม่ค่อยบอกกันไม่แล้วทุกๆนี้ก็ไม่มีนับแล้วเหรอ3 2 1เราเร็วๆเหรออ๋อ สวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่โชว์รูม DCAR ครับแล้วรถคันนี้เพิ่งเข้าใหม่ฮะพ่อน้องออนิวแม่น้องออนิวจ๋าดูนี่จ้ะแต่นี่ไม่ใช่กระบะนะครับรถคันนี้เป็น MU X ครับปี 2021 ครับรถคันนี้เป็น 1.9 ไง 1.9 ที่เขาว่าไม่แรงเองว่าแรงปะ 1.9 พ่อทุกสถาบัน 1.9 วิ่งเร็วสุดตอนนี้กี่วิแล้ว quarter mile เลขตัวเดียวอ่ะผมไปเลขตัวเดียวมานานแล้วถูกไหมนะใครบอก 1.9 ไม่แรงดูนี่นะฮะ 1.9 แรงแน่นอนนะครับใน quarter mile เนี่ยเดี๋ยวผมเอาคลิปให้ดูฮะดูดิ เอ้าเห็นแล้วแบบเอ้ยมันต้องแต่งอะไรเพิ่มใช่ไหมฮะล้อก็มีแล้วฝากระโปรงหน้า Kevlar ก็มีแล้วฝาเดิมมีให้นะโช้คเป็น Profender ฮะมีครบเลยแต่มันขาดสิ่งหนึ่งนี่พี่พามาดูเลย นี่ฟิล์มก็เพิ่งติดนะฟิล์มเนี่ยฟิล์มชาเขียวเนี่ยเพิ่งติดเลยตอนแรกมามืดตึ๊บเลยเนี่ยภาพเก่าเป็นอย่างนี้นะฮะเราใส่ใหม่ high cool เห็นไหมอย่างดีเลยฮะฟิล์มชาเขียวครอบข้างมีครบแล้วล้อ T37 หยอดแดงครบแล้วขาดสิ่งหนึ่งฝาหน้ามีนี่ขาดฝาหลังอะเดี๋ยวจะไปใส่ฝาหลังครับวันนี้เดี๋ยวพาทุกคนนะครับไปใส่ฝาหลังฮะมีท่อแล้วนะเนี่ยเห็นไหมมีท่อแล้วชุดหนึ่งนะครับนี่พร้อมเลยมีท่อแล้วชุดหนึ่งขาดแค่อย่างเดียวฮะฝาท้ายเอาจริงๆนะจริงๆมันขายได้ยังเองว่าขายได้ยังทรงเนี้ย นะมันขายได้แล้วทรงเนี้ยยังไงก็ขายได้แต่ไม่พอฮะสำหรับลูกค้า DCAR ของเราครับขาดทุนไม่ว่าแต่จะเสียหน้าไม่ได้ฮะวันนี้เราจะพาทุกท่านครับไปใส่ฝาท้ายอันนี้กันครับกับคุณเอ็มธนูทองและวิธีการติดตั้งง่ายมากและที่นี่คือเอ็มธนูทองครับไป แต่รถขับดีเนาะ โช้ค Profender ไม่น่ามันแบบมันได้ขนาดนี้เลยเนาะเออว่ะดีว่ะ นี่พออยู่ใน ISUZU MU X นะครับแล้วก็เป็น Profender นะอันเนี้ย Profender 4ต้นเลย <laughs> มีใครก็ใส่3ต้นวะมีป่ะอ๋อง เอาเบรกเบรกเบรกเฮ้ยแต่ระบบเบรกคันนี้ดีมากเลยนะดีเลยแหละ พี่เพิ่งเคยขับครั้งแรกนะครับกับ ISUZU MU X 1.9 แต่เอาละฮะถ้าใครเคยขับเครื่อง 3,000 มาก่อนเนี่ยแล้วมาขับ 1.9 ก็จะบอกว่าอืดแต่จริงๆมันมีวิธีนะใส่กล่องก็ได้นะครับหรือจะ remap ก็ได้ครับแต่คันนี้มือพื้นฐานมันดีแล้วมีท่อมาให้มีล้อให้แล้วยางดีโช้ค Profender ฝาหน้าก็มีฝาท้ายกำลังไปใส่นะครับรถนี้ฟรีดาวน์นะถ้าหากว่าทุกท่านอยากจะไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยก็ได้นะครับคันนี้จัดได้เกินนะเราขายแค่999เองอะแต่เป็นได้1.2 ล้านอะ ถ้าท่านเครดิตดีคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้1.2 ล้านนะครับถูกกว่าป้ายแดง 400,000 500,000 บาทแน่นอนฮะกับรถคันนี้ไอ้หนุ่มทรงเช้งมันเซ็งจนท้อฮะสุดยอดคนบ้าเลยเสียงก็ดี คนอะไร ชมตัวเอง ใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้ ตอนนี้กินก๋วยเตี๋ยวอยู่ตรงอะไรนะเส้นนครปฐมอะครับตัวเองเราติตัวเองนิดนึงได้ไหมได้ใช่ป่ะเรื่องก๋วยเตี๋ยวนะเมื่อกี้เราสั่งบะหมี่แห้งอะใช่เมื่อกี้เราสั่งบะหมี่แห้งอะตัวเองเอาไปลวกซะเปียกหมดเลยอะ อ๋อกินยังไงอะเราสั่งบะหมี่แห้งไปอะ อย่างนี้ไม่ได้นะหน้าโดนมากเลยเนาะผมได้หน้าโดนมาก <laughs> ไม่เขาหรอก <laughs> อร่อยค่ะอร่อยค่ะขอบคุณนะคะไปครับกองทัพต้องเดินด้วยท้องครับลำดับต่อไป ติดฝาหน้ากันเถอะนี่ล่วงเลยมานานแล้วไป ฝาหลังไอ้เหี้ยไม่ใช่ฝาหน้าไปมาทุกคนมา ตอนนี้ครับเราก็มาถึงร้านพี่เอ็มแล้วครับเอ็มธนูทองสวัสดีครับพี่เอ็มครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่เอ็มครับวันนี้ครับผมมีโจทย์อย่างนี้วันนี้ผมอยากเปลี่ยนฝาหลัง
ครับ
นะครับอยากเปลี่ยนฝาหลังเป็นฝาหลัง Kevlar
ครับ
ให้มันเข้ากับ
ฝาหน้า
ฝาหน้าหน่อย
อันนี้คือรถขายแล้วพี่
พี่ รถขายพี่เอานี้รถขาย
แต่งให้ขนาดนี้เลยเหรอ
เอาแน่นอนพี่
อย่างนี้คนออกรถมือสองต้องที่นี่แล้วใช่ไหม
นะฮะ หวานเจี๊ยบเลยจับมือ
ได้ไหมใช่ไหมเพราะว่าจริงๆอ่ะหายากนะเต็นท์รถที่ใส่ของคุณภาพให้ลูกค้าปกติจะแบบหาแต่อะไรก็ไม่รู้ประมาณนี้
ดีฮะ ฮะ ครับพี่
ที่เคยสัมผัสมา
เอาถูกเขาว่าไว้ก่อนที่เหลือฮะ
โอเคอันนี้คือเอาคุณภาพเอาความลงตัว
ใช่
เดี๋ยววันนี้ผมจัดแบบครอบให้ไม่ต้องเปลี่ยนเพราะถ้าเปลี่ยนแล้วเดี๋ยวลูกค้าคิดมาก
ครับ ได้ ใช่พี่เอ็มพูดถูกเพราะว่าถ้าสมมุติว่าผมเปลี่ยนฝาท้ายเนี่ยไอ้น็อตคู่นี้จะขยับ
การที่เราหวังดีกลับกลายเป็นลูกค้าระแวงว่าเฮ้ยรถอุบัติเหตุหรือเปล่าอันนี้ฝาท้ายงานครอบตอบโจทย์แล้วลูกค้าที่ซื้อรถเนี่ยสามารถดูวิดีโอย้อนกลับได้ว่าเฮ้ยวันนี้นะมาทำแบบนี้อย่างนี้
ถูกต้อง ถูกต้อง ครับ ถูกต้อง
เหมือนแบบคอยติดตามรถที่เราจะซื้อ
ใช่พี่เอ็มพูดถูกเลยครับ
โอเคเดี๋ยวจัดให้
งั้นมันจะเป็นแบบครอบเขาเรียกว่า cover ถูกไหมฮะ
ใช่ครับข้อเท้าของเดิมเบื่อถอดออกขายได้
ขายได้ด้วยเหรอ
ใช่ของมือสองไงแต่ถ้าสมมุติเราเป็นงานหุ้มพอเวลาทำเดิมต้องทำสีใหม่
เหรอ ฮะ ต้องทำสีใหม่
อันนี้ครอบไปเลยสมมุติซื้อตอน 13,000
ครับ
เบื่อถอดออกอนาคตขาย 8,000 เหลือตังค์กินด้วย
งั้นผมรบกวนขายเลยได้ไหมฮะตอนนี้ <laughs> พี่มีตัวอย่างให้ดูไหมฮะ
<laughs> มีครับดีให้ดู
ขอดูหน่อยครับพี่
โอเคตัวนี้เป็นงานครอบ cover น้ำยา epoxy นะครับ
ตัวนี้เลยใช่ไหมฮะ
ตัวนี้เลยได้โลโก้ไทเทเนียมด้วย
ครับ
แล้วก็เปลี่ยนมุมตรงนี้โดยการปั้นเป็นตูดเป็ดออกมาให้มันดูสปอร์ตมากขึ้น
อ๋อให้มันดูโหนกตรงนี้มากขึ้น
ใช่ครับแตกต่างจากงานหุ้มแน่นอนใส่แล้วรู้เลยเฮ้ยเนี่ยงานแพงงานครอบแต่ถ้าเราทำเหมือนเดิมเนี่ยคนก็ยังลังเลว่าหุ้มหรือเปล่าอันนี้คือตัวบ่งบอกเลยว่าเอ้ยชิ้นงานแพงนะ
มันเบาได้ขนาดนี้เลยเหรอฮะ
เบามากระบบเดียวกับรถซูเปอร์คาร์นะที่ทำอยู่อ่ะ
ดูดิ
มาอยู่ในรถ MU-X เลยใครซื้อรถคันนี้คุ้ม
นะฮะ พี่มันเบามากแล้วอันนี้ไม่ใช่งานกะโหลกกะลานะ
ครับเป็นผ้าคาร์บอนล้วนๆ
นี่ฮะ
ไม่มีใยแก้วเลย
ไม่มีไอ้แก้วเลยใช่ไหมพี่
ใช่ใช้ผ้าเขาเรียกไดคาร์บอนครับ
ไดคาร์บอนใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แสดงว่าใน Lamborghini ก็มีแบบนี้
Lamborghini Ferrari
ครับ
GTR
GTR
Porsche
ครบเลยมีแบบนี้และ
ใช่ แล้วก็มาอยู่ในรถ MU-X คันนี้ต้องรีบซื้อแล้วนะ
คันนี้ด้วย โอ้โหไม่ซื้อไม่ได้อะ
ใครจะซื้อรถคันนี้ต้องรีบซื้อแล้วคุ้มมาก
ครับ พี่แล้วผมถามนิดนึงฮะบางเจ้าอ่ะผมก็เห็นว่าเขาก็เลียนแบบพี่ไปเหมือนกันนะ
ครับ
บางเจ้าอ่ะไอ้ขอบพวกเนี้ย มันไม่สนิทนะพี่
อันนี้สนิทแน่นอนไม่สนิทไม่ต้องจ่ายตังค์ที่นี่
บางเจ้า ใส่ไปปุ๊บนะไอ้ Kevlar ก็ยังเห็นสีจริงอยู่เลยอ่ะ
ครับอันนี้ไม่เห็นแน่นอนไม่เป็นแน่
อันนี้เป็นปะ แล้วถ้าสมมติมันเป็นทำไง
ก็ไม่ต้องซื้อ
ไม่ต้องซื้อ
ใช่เราขายความ 100% เดี๋ยว test ก่อนเลยเพราะทุกอย่างมัน test ได้
ครับ
test ปุ๊บโอเคนะลูกค้าโอเคแล้วก็เลือกซื้อถ้ายังไม่โอเคก็เปลี่ยนชิ้นใหม่
ทุกท่านครับต้องเข้าใจก่อนว่าพอเราครอบไปเสร็จปุ๊บเนี่ย
ครับ
มันจะมีบางส่วนถ้าไม่มีคุณภาพมันต้องมีแลบสีมาแน่นอนอะถูกไหมแต่ถ้าสมมติของที่มีคุณภาพมันจะต้องไม่มีสีแลบออกมาเลย
ใช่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 ครับ และอย่างมันเป็นไปไม่ได้ที่มันจะแลบเพราะไม่ขอบ 3D พับลงมาข้างล่างเลย
อ๋อนี่อ๋อขอบพับด้วย
ใช่ครับ
ไม่โม้แน่ๆงั้นติดตั้งให้ผมหน่อยฮะ
ไม่โม้แน่เดี๋ยว test ให้ดู ได้เลยครับ
ได้ครับผมพี่มีแฟนนะพี่
มีแล้วพี่
มีลูกไหม
ยังครับ
ยังใช่ไหมพี่มีกี่คนพี่ต้น
แฟนนะเหรอ
ไม่หลานนะ
อ๋อ หลานมีสองคนครับ
อ๋อหลานมีสองคนแล้วแฟนอ่ะ
แฟนมีคนเดียวครับ
คนเดียวที่เหลือ
ที่เหลือไม่นับ
ไม่นับ
อันนั้นคู่ซ้อมพี่อันนั้นไม่เรียกแฟนใช่
เอาครูซ้อม อันนี้คือวิธีการต่อมาคือทำอะไรต่อครับพี่อันนี้คือเสร็จแล้วเหรอ
test ก่อนใช่ยังอันนี้ test ก่อนว่า
อ๋อยัง อันนี้คือมาวางไว้เฉย
ใช่ test ว่าเอ้ยชิ้นงานมันผลิตดีนะมันเป๊ะนะแต่ที่เหลือเราก็ต้องดูตอนติดเพราะผมไม่อยากทะเลาะกับลูกค้าผมจะบอกเลยว่าถ้าซื้อไปติดตั้งเองให้
ครับ ครับ
test ก่อนถ้าไม่เข้ารูปคือคืนเลย อันนี้ test สนิทเดี๋ยวเวลาติดตั้งอยู่ที่ฝีมือแล้ว
ครับ ต้องคุยอย่างนี้ที่พี่เอ็มพูดว่าไม่ใช่การผลิตไม่มีมาตรฐานนะแต่ของพวกนี้มันมี error ต้องคุยอย่างนี้นะครับเพราะเรซินพวกนี้บางทีมันมียืดมีหดบ้างเหมือนกระเจียวนี่แหละก็มียืดมีหดบ้างถูกไหมพี่
ครับ ใช่ใช่ใช่พี่ถูก
เหมือนกันเหมือนกันมียืดบ้างมีหดบ้างแล้วก็มีไม่แข็งบ้างด้วย
อ่ะ ใช่ ใช่ใช่เหมือนชีวิตอะ
ใช่ไหม เหมือนชีวิตเหมือนชีวิต
ชีวิตล้มใช่ไหมแต่กระเจียวเนี่ยแข็งตลอดสู้ตลอด
ใช่ แค่ สู้ตลอดไม่มีผมมีเพื่อนบางคนไม่แข็งเหมือนกันเห็นเหมือนกัน
เหรอ
<laughs> อ๋อเนี่ยฮะเนี่ยเข้ารูปหมดเลยนี่ขนาดยังไม่ได้แปะกาวนะฮะถูกไหมอันนี้ยังไม่แปะ
ครับ ใช่ครับ ไม่แปะครับ
ถ้าผมดึงออกตอนนี้ได้ไหม
ได้เดี๋ยวผมดึงให้เดี๋ยว
เนี่ย อ๋อ
เนี่ยวันหนึ่งเราเบื่อเราถอดออกได้เลยครับแล้วก็ส่วนกาวที่เราติดก็เป็นกาวเจลเนี่ยคือกาวธรรมดา
ครับ ครับถูกต้อง
ติดแล้วจะเป็นแบบนี้ถ้ากาวเจลดึงออกมาจะไม่ทิ้งรอยเลย
อ่ะฮะ อันนี้เขาเรียกว่ากาว 3N แบบทิ้งรอยของพี่เป็นกาว
ใช่ครับ
8M ไม่ทิ้งรอย
3M ก็ปวดหัวแล้วครับเจอ 8M นี่ปวดหัวก่อน
<laughs> อ๋อเป็นกาวเจล
ครับกาวเจล
มันจะรักษาสภาพสีรถตัวจริง
มันเป็นเนื้อซิลิโคน
เป็นอ๋อเป็นเนื้อซิลิโคน
ใช่ครับ
ครับโอเค
โอเค เดี๋ยวผมติดจริงเลย
ได้ครับผม
เดี๋ยวเมื่อกี้เรา test เสร็จปุ๊บเราก็
อันนี้เรา fitting อยู่
fitting แล้วเราก็จะต้อง
fitting แล้ว
mark ก่อน
อ่ะฮะ
mark ว่าไม่ให้มันขยับไปซ้ายขยับไปขวา
เหรอฮะอ๋อมันต้องมีวิธีการ mark ด้วย
ใช่ครับ
อ๋อก็ต้องเลื่อนซ้ายเลื่อนขวา
ใช่ครับ
เพราะถ้าถามว่าตอนนี้เข้ายังเนี่ยตรงนี้ต้องขยับมาซ้ายหน่อยถูกไหมพี่
เนี่ยมันจะลงมากดลงนี่มันจะพอดี
ปึ๊บเป๊ะเลย
ตัวเนี้ยมันไม่สามารถที่จะพับลงมาแบบตรงนี้ได้
พอมาติดขอบนี้
ใช่อันตรายครับ ดูฝั่งนู้นให้หน่อย
อันนี้คือวิธีการ mark นะครับ
ใช่อันนี้ม้วนละ
ไม่พี่
4-5 แสนเลยนะ
ม้วนเนี่ยเหรอพี่
ใช่อุปกรณ์จริง
โอ้
4-5 แสนอะ
ครับ ตอนแรกผมคิดว่าแจ็คแป๊บโฮเวอร์อยู่คนเดียวนะพี่
<laughs> ผมเหมือนกันใช่ป่ะ
<laughs>
อันนี้เรียนมา 4-5 ปีครับตรงเนี้ยกว่าจะได้
ผมแค่ฉีกไอติ๊กเกอร์ได้เหรอพี่
ใช่ใช่ผมเรียนต่างประเทศเลย
พี่กับแจ็คแป๊บโฮนี่เคยทำงานด้วยกันมาก่อนใช่ไหมเอาเวอร์เหมือนกันโอเคเอาลูกเอา
เคยทำอยู่ใช่ โอเคอันนี้เสร็จแล้วดึงออกแล้วเดี๋ยวติดกาว
ไอ้ 4-5 ปีที่พี่เรียนมาแค่ได้แค่นี้เหรอพี่
ใช่
อ๋อ เรียนที่ไหนวะ
ไปติดกาวเลย โอเคครับเรียบร้อยเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเสียดายเนี่ยลอกออกโคตรแพงเลยนะอันนี้แพงกว่าฝาท้าย
อันนี้แพงกว่าฝาท้ายอีก
ใช่
อันนี้เทปละ400,000
ใช่นี่ผมต้องลอกออกทิ้ง
แล้วไปเรียนมา4 ปีเพื่อให้การติดนี่เหรอพี่
ใช่ ใช่
โอ้พี่เอ็มก็เป็นคนตลกดีเหมือนกันนะ
<laughs>
และนี่คือการสาธิตนะครับว่าติดมันเป็นแบบนี้นะครับพี่เอ็มรบกวนแกะออกให้หน่อยฮะ
โอ้ยไม่ได้แล้ว
เอาไม่ได้เหรอ
ต้องใช้เวลานานมาก ดีเนี่ยพี่ตอบพี่ถามคำถามเนี่ยผมชอบมากเลยนะเพราะว่าคนจะกังวลว่าเนี่ยติดหมื่นกว่าบาทกลัวคนขโมย
<laughs> ยังไงพี่ ครับ
มาขโมยให้ผมหน่อยเถอะขโมยยากมากเหนียวเหนียวเหนียวมาก
<laughs> ใช่มันแกะยากนะผมสังเกตจากเมื่อกี้นะครับอันนี้เราก็ใส่รูทะเบียนเดิมได้พอติดรูทะเบียนเสร็จปุ๊บคราวนี้ยิ่งแน่นเข้าไปใหญ่เลยอะ
ใช่ครับ ใช่ครับมันล็อกด้วยตัวชิ้นงานทะเบียนด้วยและล็อกด้วยกาวด้วยครับ
ถูกไหมฮะ โอ้โหนี่เป๊ะมากดูดิ
เนี่ย ครับ
เนี่ยสนิทมากเลยนะครับที่เมื่อกี้เราคุยว่ามันสนิทหรือเปล่าเห็นสีจริงหรือเปล่าแต่ก็มาดูซูมดูใกล้ไม่มีเลยเห็นปะดูดิ
ครับ
เนี่ยเข้าขอบพอดีปิ๊หมดเลยอะ
เป๊ะเป๊ะเป๊ะโอ้
ใช่พอดีเป๊ะหมดเลยเห็นปะ
โห
เป๊ะหมดเลยดูดินี่คงขอบโอ้โห
อ่ะเดี๋ยวให้ดูเวลาเราเปิดฝาท้ายเปิดฝาท้ายมาปุ๊บเนี่ยขอบ
ฮะ
3D มีความหมายมากตัวนี้ก็จะเก็บไม่เห็นสีรถเลย
อ๋อเหมือนฝาจริงเลย
ใช่ครับเป็น 3D
อ๋อนี่มันหุ้มมาถึงนี่เลยนี่ฮะนี่
ใช่ครับ
เห็นไหม
หนึ่งเลยคือการลอกล่อนด้วยถ้ามันเป็นชิ้นงานพอดีผ้าไปตวัดมันก็จะแตก
ครับ ถูกใช่
เลยทำตัวนี้พับเข้ามาด้วยหลายเหตุผลแต่ทั้งหมดทั้งมวลคือเป็นสิ่งที่ดีครับ
ครับ ไอเรซินพวกนี้พี่มันมีสิทธิ์หดไหม
ไม่มีอันนี้เป็นอีพ็อกซี่แล้วพี่เรซินโลละ80อีพ็อกซี่เนี่ย300ฝาหนึ่งก็ใช้หลายโลเหมือนกัน
เนี่ยรถแม่งเปลี่ยนทรงเลยเนาะรถแม่งคนละทรงเลยอะ
ดูน่าซื้อเดิม
ครับดูหน้ารอดตำรวจดีที่หาย
น่ารอดเลย
<laughs> เฮ้ยนะ
ใช่
โอ้พี่อยากแปะตรงไหนแล้วแต่พี่เลยได้หมดเลยครับพี่สบู่อยู่แล้ว สบายอยู่แล้ว พี่เขามีอยู่ประมาณ10 อันนะผมลอกติ๊กเกอร์อย่างงี้ไม่ค่อยถนัดเลย ถนัดลอกฟอยล์พี่พันหลอดให้ผมด้วยล่ะ ไม่เหรอโทษที <laughs> มือสั่นไอ้ที่มือสั่นนี่เป็นเพราะว่าเกรงอะฮะอ๋อไม่มีหิวเหล้าก็ไม่มีของโอ้ย ส่งอะไรไปเงียบหมดเลยเหรอเคยแปะเบี้ยวไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคยนะถ้าเบี้ยวทำไงพี่
แปลใหม่พี่
อ๋อ ไม่ยากวัยรุ่นธนูทองจริงๆชื่อร้านเขายาวกว่านี้นะครับจริงๆชื่อร้านของเขาอะยาวกว่านี้เยอะเลย ชื่อร้านวัยรุ่นธนูทวยธงควรคอยแต่ว่าพอฟังเสร็จแล้วมันยาวไปนิดนึงก็เลยเอาไปย่อเป็นวัยรุ่นอะไรพี่วัยรุ่นธนูทอง จริงๆชื่อเต็มๆว่าวัยรุ่นธนูธงควรคงคอยธนูทวยคงควรคอย3 รอบก็ไม่เหมือนกัน3 รอบวันนี้ก็เลยย่อมาเป็นวัยรุ่นธนูทองแทน นี่เลยครับและนี่คือภาพทั้งหมดนะครับของการที่รถของเราจะขายได้แต่ละคันหนึ่งนะครับเราก็เอามาแต่งให้แล้วฝาหน้าก็มีฝาท้ายก็มีโช้ค Profender ล้อ T37 ยางใหม่ขับดี 40,000 โลรถไม่เคยชนฟิล์มก็เพิ่งเปลี่ยนให้ไฮคูลอย่างดีทุนเยอะทุนน้อยไม่สำคัญครับขอแค่อย่างเดียวรถของเรามีคุณภาพครับและทั้งหมดนี่คือ DCAR ครับอยากได้รถคันนี้ฟรีดาวน์นะครับจัดได้เกินนะ 999,000 ครับประหยัดจากป้ายแดงไปแล้ว 400,000 บาทครับถ้าอยากจะแต่งงี้เพิ่มอีกแสนกว่าบาทนะครับประหยัดไป 500,000 นะเจอที่ DCAR นะครับสวัสดีครับ